โอ้ยหนาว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 อันนี้ผักกุ่มเขาได้ทอดไส้มาตะกี้นะ เดี๋ยวก็เด็ดไส้เรียบร้อยก็จะทำการดองนะคะ อ่ะแช่น้ำไว้คืนก็
สอง
แช่ได้เนี่ย
แช่สองคืน
อ๋อแช่น้ำเปล่าๆไว้สองคืนนะยังไม่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ
แช่น้ำสองคืนแล้วมันนวดนวดแล้วใส่ข้าวเหนียว สองคืนสามคืนแกงได้ละยำได้ละ
แช่น้ำเปล่าๆสองคืนแล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำเก่าทิ้งแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวดองต่ออีกสองคืนนะคะ กลุ่มผักกุ่ม ต้มอ่อนๆ จะวันตรงตา เช้าเช้าเย็นมากๆนะ ยิ่งสายยิ่งเย็นค่ะ แต่พอ สิบเอ็ดโมงไปก็อุณหภูมิเริ่มขึ้นนะคะพอบ่ายๆก็ร้อนมากๆร้อนตับแตกเลยค่ะสามสิบแปดองศานะคะ พอประมาณ ห้าโมงก็อุณหภูมิก็จะลดลงทีละองศาค่ะ พอตอนสักสี่ห้าทุ่มก็เหลือประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาค่ะพอเช้ามาก็สิบสี่องศานะคะ มีสองฤดูค่ะร้อนกับหนาวนะคะ เหลือฝนนะ หนาวหนาวมากๆนะหนาวจัดเลยนะ แล้วก็ร้อนจัดนะทางเหนือไม่นิยมติดแอร์กันเพราะเหตุนี้ค่ะกลางคืนมันก็อยู่ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาอยู่ประมาณนี้ค่ะ แอร์ตั้งแต่ติดมายังนับวันได้ค่ะเปิดใช้ <laughs> ติดมาสองปีนะ ไม่รู้นะคะอันคิดว่ามันร้อนเนาะอันมาอยู่บ้านใหม่ๆนะแทบจะไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่ากลางคืนมันก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาอากาศกำลังดีนะคะนอนกำลังสบายเนาะ อาจจะร้อนตอนหัวค่ำช่วงบ่ายๆไปหาหัวค่ำนะคะแล้วก็ไม่ร้อนอีกเลยนะเช้าๆก็ห่มผ้านวมเลยค่ะ หนาวมากๆนะ นะคะเด็ดไซส์เรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็จะไปดองกันนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะดองน้ำเปล่าไว้สองวันนะคะแล้วก็จะมาล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วค่อยยัดใส่ไหนะแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เขาเรียกดองเบื้องต้นนะคะ พึ่งพึ่งต่อต่อ ต่อพึ่งหลวง
แหน
เนี่ยจะใช้ไหล่ะ
จ้ะ ใส่ไหยากะ ล่างไม่เหียกะ ล่างอุ้งเนี่ย เดี๋ยวใส่พวกส้มเนี่ยกะ แล้วเขาก็นวด ใส่ก็ใส่นี่ก็เอาถุงยางเขาชุบชุบชุบเลยอ่ะ ถุงยางเขาหัดถุงยกเขาหัด หมุนนะ
อยู่นี่กันนี่เต็มหดเลย <laughs> ก็ก๊อกน้ำแท้ๆดอกไม้เหี่ยวเสา เนี่ยค่ะเราจะยัดไหไว้ดองไว้สองวันนะคะเดี๋ยวเราก็จะออกมาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ อ่าใส่ดองไปอีกทีแล้วก็นี่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ไม่งั้นมันจะขมนะคะ ถ้าดองลวดอ่ะ แล้วเราก็ดองกันทุกปีนะอันนี้หัวดูนะ อ่าเก็บครั้งแรกเลยค่ะเดี๋ยว กุมหัวดู
ถุงยางมาว่ามาหุ้งเนี่ยเอาเรียบร้อย สองวัน ดองสองคืน มันนวด สองคืนก็เอามานวด เปลี่ยนน้ำ อมรไปยี่มืออัน มือเต่ามือ อันนั้น ดองโหลดไอ้อย่างที่กินคมไผ่ว่าดองโหลดนะ คมไม่ได้กินแน่นะว่าเปิ่นแก่ไว้เนี่ยบัวมันโนด จ้ะ มันก็คมนะจ้ะ โอ้ย อ่า ตั้งที่นี่นี่ เรียบร้อยดองผักกุมสองวันเจอกัน